สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำชุดดราบี้นะคะ ชุดสำหรับคนผอม ทำยังไง ได้รับโจทย์คือชุดของแม่เขาที่เราเคยตัดให้เมื่อ 25 ปีก่อนโน้น ดูซิเขายังเก็บไว้ แต่เขาไม่ยอมทิ้งชุดให้เรา เลยต้องสเก็ตเอาแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นเราก็ ตัดซับในก่อน เพื่อเป็นแนวทางให้ช่างเย็บเขาเอาไปเข้าเกรด แล้วก็ตัดผ้าเฉลียง ให้เขาเอาไปเย็บรูด เพื่อความง่าย ในการทำเดรฟสายฝนค่ะ ที่นี่เขาเรียกดราบี้ค่ะ บ้านเราเรียกว่าเดรฟก็มีหลายแบบเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้จักชื่อนะ ที่จริงอ่ะคำว่าเดรฟเนี่ยก็เพิ่งจะรู้เองอันแล้วแบบที่เราทำเนี่ยเขาเรียกบ้านเราเรียกว่าเดรฟสายฝน เราก็ไม่รู้อีกแหละก็มีเพื่อนใน Facebook เขาเรียกอย่างนี้นะ ก็บอกกันตามตรงกันเนาะว่าไม่ได้เรียนมา อะไรอย่างนี้ คือเรียนมาแค่พื้นฐาน แล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็ คือมันเป็น ช้อยส์ ที่เราต้องเลือกแล้วล่ะ เย็บผ้าเนี่ย คือไม่มีอย่างอื่นให้เราเลือก เราก็ทำมามันก็ประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งอะนะ ลูกค้าก็มีเยอะ เนี่ยทำเนี่ยทุกชิ้นเราจะตัดเป็น2ชิ้นนะ ทำให้แล้วก็หมาดเข็มหมุดเอาไว้ ให้ ช่างเขาเอาไปทำตัวนี้ท่อนบน ทุก layer เราจะทำเป็น2ชิ้น เพราะว่า ให้เขาเอาไปทำเป็นชิ้นหน้าและชิ้นหลัง แล้วก็มีการวัด แบบว่า ให้ได้3ส่วน อย่างสมมุติว่าเราวัดว่าช่องนี้มันมี10นิ้ว เราก็ต้องเอาผ้ามา30นิ้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ทำแล้ว ตัดให้ครบแล้วก็ ต้องให้ช่างเขามาฟังเราอธิบายให้ฟังก่อนว่า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ อะไร แล้วเขาก็เอาไปทำต่อ ส่วนช่างนี่ก็บางคนมีพื้นฐานมา มันก็ง่ายแก่การอธิบายหน่อย บางคนนี่เขาไม่มีมาเลยค่ะ คือ เขาบอกเขามาสมัครเป็นแม่บ้านที่เอเจนซี่ของเขาที่ประเทศเขาอะนะ แต่เอเจนซี่ส่งมาให้เราเป็นช่าง เนี่ย มันต้องเสี่ยงหลายอย่างเนี่ย บางทีมาถึงเราก็ต้องมาปั้นดินให้เป็นดาว บางคนก็ ค่อยยังชั่วหน่อยหัวไว ก็เข้าใจอะไรง่ายๆ แต่บางคนนี่ โอ้โห ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าปึก ปึกขนาดนั่นแหละ <laughs> แล้วเราก็นะ
كده ها.
ก็ทำมาอย่างเงี้ยปลุกปั้มกันมา เป็นรุ่นๆนะคะ รุ่นไหนก็รุ่นนั้น เป็นบางรุ่นนี่ถ้าเขาได้เรียนมาบ้าง มันก็ดี บางรุ่นนี่เขาเย็บมาแต่ผ้าโหล มาถึงก็จะใส่เลยปื๊ดปื๊ดมันไม่ได้
زين
งานของเรามันเป็นงานละเอียด
اللي في sambung ورا
โอ้ พูดไป ก็ยาวเนาะ
عشان هو سوا يجي سوا.
เนี่ยแล้วเวลาอธิบายเราก็อธิบายแบบว่าเป็นภาษาอาหรับ แต่ถ้าฟิลิปปินส์ก็เราก็อาหรับเอนไปทางฟิลิปปินส์อีก เดี๋ยวพอเจออินโดก็เอนไปทางอินโดอีกเนี่ย อาหรับเราก็เลยมั่วไปอย่างนั้น
بعدين هذا tutup، بعدين هذا tutup، بعدين هذا روح فوق.
أيوة.
إيه بعدين هذه انت كده هذه tutup هنا خلاص.
هذا آخر شيء.
إيه هذا آخر شيء. هذه خلاص.
นี่ก็โอเคอยู่ ก็อธิบายพอรู้เรื่อง แต่คนนี้เคยอยู่มาแล้ว 7 ปี แล้วเอาเงินไปสร้างบ้านเรียบร้อย อยู่จนบ้านพัง อยู่ไป 10 ปี คือหมายถึงว่ากลับไปบ้านอยู่ 11 ปี แล้วก็กลับมาหาเราอีก คือนางก็จะมาทำงานแหละ แต่ว่าสามีนางไม่ให้ไปอยู่ที่อื่น นอกจากมาอยู่กับเรา ถ้าเรารับนางมา สามีนางก็โอเค ก็เลยได้กลับมา ค่ะ นี่ก็อธิบายกันเรื่องชุด เนาะ พูดถึงเดรฟสายฝนเนี่ยนะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่เขาจะทำให้เป็นเนี้ยบ เป็นเส้นๆเนียบๆ แต่ที่นี่เขาบางคนก็อยากได้เนียบๆ บางคนก็ไม่อยากได้ อยากได้แบบว่า เวลาถ้าใส่แล้วมันตึง แต่ตอนที่ยังไม่ใส่เนี่ยมันก็จะดูย่นๆ ยู่ๆ แล้วอีกอย่างหุ่นที่เรามี ก็จะเล็กกว่าไซส์เขาหน่อย คือเจ้าของชุดเขาสะโพก 40 หุ่นเรามีแค่ 38 มันก็ใส่แล้วไม่ได้ตามที่ต้องการ แต่ก็โอเค ชุดนี้ใช้เวลาตั้ง 3 วันกว่าจะเสร็จ เพราะว่ามันทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเหมือนกันหมด แล้วก็คนที่นี่เขาก็สูงใช่ไหมไอตัวเดรสเนี่ยมันตั้งแต่คอลงไปถึงหัวเข่าเลย ความยาวมันก็มีเหมือน แล้วมันก็เลยทำให้งานเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ก็โอเคแล้วนะเนี่ย ชุดเนี้ยเขามาลองแล้ว ลองแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
شوفي هي بعدين
เราก็ทำมันให้จบ
شوي شوي.
เนี่ยพออธิบายเสร็จแล้วก็หมาดเข็มหมุดแล้วก็ม้วนๆให้เขาเอาขึ้นไปทำต่อ เนี่ยค่ะ เย็บได้มาแล้ว ก็เอามาเข้าหุ่น ให้เราเช็คดูหน่อยนึง ก่อนที่ลูกค้าจะมาลองค่ะ ก็ตรงไหนที่ว่ามันหย่อนเกินไปก็ดึงเข้า ให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะรีด อันนี้คือชุดนี้คือตอนนี้รีดแล้ว เพราะว่าลูกค้าเขาลองแล้ว ลองแล้วไม่มีปัญหาอะไร เราก็มาเก็บงาน หมายถึงว่าได้เนาได้รูดอะไรที่มันติดอยู่ก็แกะออกให้หมด ก็ทำด้วยความระมัดระวังอ่ะ เพราะว่ามันเป็นผ้าชีฟอง บางทีดึงแรงเดี๋ยวมันก็จะขาดจะลุ่ยอะไรเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วจบ งานชิ้นนี้ก็ออกมาเขาใส่ก็งามอยู่นะ สวยอยู่หรูอยู่ โดยที่ไม่มีคริสตัลสักเม็ดเดียว นี่คือชาลที่มันเขาเรียกว่าอะไร ผ้าคล้องหลังมั้งเนาะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ